สวัสดีครับ วันนี้ก้อยกับเกม Ragnarok เวอร์ชัน Next Generation นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการบอทครับ ซึ่งการบอทในเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 อย่างหลักๆครับ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นการบอทแบบตีมอนทั่วไป แบบที่เจโชว์อยู่ในจอตอนนี้ อันนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็คือบอทแบบนี้เนี่ยตัวละครเราก็จะได้พวก EXP เอยเงินเซนีเอย drop ของจากมอนเอยกับอีกประเภทหนึ่งนะครับก็จะเป็นการบอทเพื่อทำ life skill ครับ เช่นขุดเหมือง ตกปลาทำอาหาร ซึ่งสำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสำคัญมากๆครับ เพราะอย่างสมมุติเราจะ craft หินตีอาวุธเงี้ยครับ มันก็มีต้องใช้วัตถุดิบจากการตกปลาหรือว่าจากที่อื่นๆด้วย โดยพอมันมีการบอท2อย่างใช่ไหมครับ มันก็จะมีแยก stamina ครับเป็น 2 ส่วนเลย คือจะเป็นตัวหนึ่งสำหรับตีมอนแล้วก็อีกตัวนะครับสำหรับ life skill โดยชื่อเรียกของเจ้า stamina ตีมอนเนี่ยก็จะเป็น Odin Blessing นะครับ อันนี้เผื่อเราไปเห็นเขาคุยกันในกลุ่มแล้วไม่รู้ว่ามันคืออะไร ส่วนของ life skill นะครับก็อันนี้แล้วแต่ตัว patch อังกฤษเลยครับว่าเขาจะแปลออกมาว่ายังไง มีทั้งแบบ Stamina เอย Energy เอย Vitality เอยก็คือจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดทีละตัวกันดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ Stamina ที่ใช้ในการบอทตีมอนกันก่อน หรือที่เรียกว่าเจ้า Odin Blessing นะครับก็ขั้นแรกนะครับเราอยู่ที่หน้าปกติใช่ไหมครับเรามาที่บริเวณซ้ายบนเลยครับจะเห็นไอคอนตัวนี้นะครับที่เป็นรูปสามง่าม เราก็คลิกขึ้นมาครับโดยที่ถ้าเกิดสมมติในจอของใครไม่มีไอคอนสามง่ามขึ้นมานะครับก็ไม่ต้องตกใจไปครับเพราะว่าระบบนี้เนี่ยมันจะปลดล็อกตอนประมาณเราเลเวล20 กว่าๆครับก็คือเดี๋ยวพอเราเลเวลถึงเนี่ยมันจะมี quest รองเด้งขึ้นมา เราทำ quest รองเสร็จเดี๋ยวก็ปลดล็อกเองเลยครับ เสร็จแล้วนะครับพอเราเข้ามาเราน่าจะสังเกตเห็น4รูปนี้ก่อนเลยใช่ไหมครับ1 2 3 4 อันนี้มันจะเป็นบอกประโยชน์ของการเปิด Odin Blessing ครับก็คือเนี่ยครับได้เงิน 5 เท่า EXP 5 เท่า โอกาส drop ของ 5 เท่า แล้วก็มีการได้ stamina นะครับ1ต่อ1ซึ่งพอฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับก็คือสรุปว่าเวอร์ชันนี้นะครับเราต้องเปิดบอทไว้ 24 ชั่วโมงนะครับคืออาจจะไม่ได้เป็นเปิดบอทตีมอน 24 ชั่วโมงก็ได้ แต่ว่าตัวละครเราเนี่ยต้อง on จอทิ้งไว้ตลอดครับทำนู่นทำนี่อะไรก็ว่ากันไป เพราะว่าด้วยความที่เราดูเนี่ยครับ EXP กับ drop rate นะครับมันมากกว่าเวลาที่ไม่เปิด Odin Blessing เนี่ยแค่ 5 เท่าเองถูกไหมครับดังนั้นสมมติต่อให้ Odin Blessing เราหมดแล้ว เราบอทต่อไป 5 ชั่วโมงนะครับก็คือได้เวลาเท่ากับคนที่เปิด Odin Blessing เนี่ยชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับคือเหมือนคล้ายๆกับตอนเปิดกับปิดเนี่ย EXP กับของที่ได้เนี่ยครับมันไม่ได้ห่างกันเยอะมาก แบบถ้าเกิดสมมติใครเคยเล่น Eternal Love มานะครับเวลาเรา Stamina แดงเนี่ยถ้าเป็นเวอร์ชันนี้เนี่ยคือแทบไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมครับสำหรับเวอร์ชันนี้มันยังถือว่าได้ค่อนข้างโอเคครับดังนั้นถ้าเกิดสมมติใครพอไหวเนี่ยก็น่าจะเปิดบอททิ้งไว้ตลอดนะครับหรือไม่ถ้าไม่เปิดบอทตีมอนก็คือ on ตัวไว้ตลอดครับแต่ว่าทำอย่างอื่นก็ได้ เสร็จแล้วนะครับเราอาจจะสงสัยรูปขวาใช่ไหมครับได้ stamina 1ต่อ1 stamina อันนี้ก็คือจะเป็นตัวที่เจบอกว่าใช้ในการทำ life skill ครับที่แบบทำพวกตกปลาขุดเหมือง ก็คือตอนแรกเราจะยังไม่มี stamina ในการใช้ทำพวกนั้นนะครับต้องมาบอทตีมอนก่อน แล้วพอเสีย Odin Blessing ไปเท่าไหร่เนี่ยก็คือจะได้ stamina ตามจำนวนนั้นไป ใช้ Odin Blessing 1,000แต้มก็ได้ stamina 1,000แต้ม ทีนี้มาต่อกันที่อีกจุดหนึ่งก็เป็นจุดที่เรียกได้ว่าแอบงงเหมือนกันครับก็คือเจ้า Odin Blessing เนี่ยเวลามันนับนะครับมันจะไม่ได้นับเป็นเวลานะครับมันจะนับเป็นจำนวนตัว โดยที่มันจะใช้งานตามนี้เลยครับก็คือถ้าเกิดสมมติเราฆ่ามอนขนาดเล็กนะครับกิน Odin Blessing ทีละ1มอนขนาดกลางทีละ2นะครับแล้วก็มอนขนาดใหญ่เนี่ยทีละ3ครับ ซึ่งอันนี้พอฟังแล้วก็อาจจะแอบงงใช่ไหมครับว่าแบบเอ้ยอย่างนี้เราตีมอนขนาดเล็กก็คุ้มสุดสิกิน stamina แค่ทีละ1เองคำตอบก็คือไม่ใช่นะครับมันจะแบบเป็นได้ rate ใกล้ๆกันครับ คือคล้ายๆกับว่าสมมติเราไปตีมอนนะครับได้ EXP ตัวละ100เป็นมอนขนาดเล็กเนี่ยกิน stamina ทีละ1ถูกไหมครับกิน Odin Blessing ทีละ1เราไปตีตัวที่เลเวลเท่ากันนะครับเป็นขนาดใหญ่เนี่ยมันกินทีละ3ครับแต่ว่าก็ให้ EXP 300คือมันแบบมีคูณให้เงี้ยครับแต่ก็อันนี้เจก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันจะทำแบบนี้ให้งงทำไมจริงๆคือแบบทุกขนาดเนี่ยเป็น1เท่ากันหมดเลยก็ไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหมครับและแถมพอเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะมีปัญหานิดนึงคือสมมติแบบใครไม่อยากเปิดคอมนานใช่ไหมครับอยากจะแบบจบ Odin Blessing ไวๆเนี่ยก็ต้องไปตีมอนขนาดใหญ่ถูกไหมครับแต่ว่าบางอาชีพเนี่ยถ้าเกิดสมมติเช่นใส่มีดเงี้ยมันตีขนาดใหญ่เข้าแค่ 50% ใช่ไหมครับเราก็อาจจะไม่ค่อยอยากไปก็เลยนั่นแหละครับตรงนี้อาจจะแบบงงๆนิดนึงแต่ว่าสรุปว่าเป็นตามนี้นะครับ แล้วก็ Odin Blessing มันจะมีกำหนดเพิ่มเติมไว้นะครับว่าแบบมอนที่เราจะไปใช้ด้วยเนี่ยต้องเลเวลห่างจากตัวละครเรานะครับไม่เกินบวกลบ6เลเวลที่มันเขียนไว้ตรงนี้นะเช่นแบบตัวละครเลเวล10เนี่ยครับก็คือใช้ Odin Blessing ได้กับมอนตั้งแต่เลเวล4จนถึง16เนี่ยครับ จริงๆอันนี้มันจะมีเขียนบอกตรงเครื่องหมายคำถามครับเรากดขึ้นมาดูก็ได้จริงๆบวกลบ6ก็ไม่ดีด้วยนะเพราะว่าเนี่ยครับถ้าเกิดเป็นปลายๆนะครับโดนหัก EXP ใช่ไหมเหลือ 80% เองครับก็คือถ้าเกิดจะให้ได้ EXP 100% นะครับควรจะแบบตีมอนที่เนี่ยครับห่างไม่เกินบวกลบ3นะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติเราเลื่อนมาดูด้านล่างนะครับจะมีเรื่องของไอเขาเรียกว่าอะไรนะโบนัสจากปาร์ตี้ด้วยก็คือแน่นอนว่าถ้าเกิดเป็นปาร์ตี้ขนาดใหญ่นะครับเนี่ยนะครับ5คนนะก็จะได้โบนัส EXP มาแล้วก็สำหรับเวอร์ชันนี้แอบแปลกนิดนึงครับมีเรื่องของอาชีพคลาสด้วยนะหมายถึงว่าจำนวนคลาสในตี้เงี้ยครับ ก็คือถ้าเกิดสมมติในตี้เรามีอาชีพหลากหลายนะครับ5คนเนี่ยอาชีพไม่ซ้ำกันเลยเนี่ยได้โบนัส EXP ด้วยนะครับเป็นเนี่ยครับ 120% แต่ว่าถ้าเกิด5คนเนี่ยเป็นแบบอาจจะเป็นโจรหมดเลยเป็นนักดาบหมดเลยเนี่ยก็จะไม่ได้ตรงนี้ไป ดังนั้นเวอร์ชันนี้นอกจากจะต้องบอทตลอดแล้วเนี่ยก็ยังแนะนำให้บอทเป็นตี้ด้วยนะครับยิ่งได้เลเวลไวเลยส่วนเรื่องการแชร์เป็นตี้เนี่ยส่วนตัวเจไปลอง test มาให้แล้วครับก็คือระยะแชร์เนี่ยคือทั้ง map เลยนะครับสมมุติคนนึงนั่งตีมอนอยู่บนสุด map ใช่ไหมครับอีกคนล่างสุดเนี่ยแชร์กันได้ด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคครับค่อนข้างสะดวก เสร็จแล้วนะครับกลับไปดูที่หน้าแรกกันต่อก็จะเป็นอันนี้นะครับก็คือ Odin Blessing เนี่ยมันจะเก็บได้ 10,000 นะครับก็วันจะได้วันหนึ่งประมาณ 2,000 ครับเราเก็บได้ 10,000 ใช่ไหมก็คือแบบว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวกจริงๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่ต้องใช้แต้มตัวนี้ทุกวันก็ได้ แล้วก็อันนี้นะครับปุ่มสัญลักษณ์อันนี้ก็คือเปิดปิดนะครับ สามารถเปิดปิดได้ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกดีครับเผื่อแบบบางทีเราจะไปแบบไปเคลียร์ quest ที่เราดองไว้ quest ที่แบบเราตีมอนน้อยๆอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบคล้ายๆกับไม่ต้องไปเสีย Odin Blessing กับมอนที่เราอาจจะแบบไม่ได้อยากฟาร์มจากตัวนั้นเราก็ปิดไว้ก่อนอันนี้ก็เปิดปิดได้นะครับเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็มีเครื่องหมายให้ติ๊กด้วยอันนี้ก็น่าติ๊กไปนะมันบอกว่าให้ปิดเจ้า Odin Blessing เนี่ยเวลา stamina เราเต็มแล้วนะครับอันนี้ก็แนะนำให้ติ๊กไปเพราะว่าไม่งั้นกลายไปว่าถ้าเกิดสมมติ stamina เราเต็มอยู่นะครับเราเปิด Odin Blessing ไปเนี่ยก็คือจะไม่ได้ stamina แล้ว แล้วก็ปุ่มที่เหลือ 2 ปุ่มนะครับซ้ายขวาเราดูจากซ้ายก่อนละกัน ซ้ายนี้คือมันจะบอกว่า Odin Blessing เนี่ยหาได้จากไหนบ้างครับ ก็จะมี 2 ที่นะครับทำ quest ป้ายนะครับ อันนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันดีเนาะก็คือภารกิจประจำวันทั่วไปเลยครับ แบบตีมอนส่งของหาของ อันนี้ได้วันละ1,400นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับเอาตัวมาแช่ไว้ที่พอนเทล่าได้วันละ600นะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครเล่นเวอร์ชัน Eternal Love มาก็คือจะเป็นอารมณ์เดียวกับยืนฟังเพลงเลยครับ แต่วันนี้ค่อนข้างสะดวกหน่อย ก็คือยืนในพอนเทล่านะครับ ตรงไหนของเมืองก็ได้ ไม่ต้องไปอยู่ใกล้ๆกันแล้ว แล้วก็ไม่ต้องเสียบแผ่นเพลงด้วย ก็เนี่ยครับจะได้ 600นะครับรวมเป็นวันละ 2,000 ซึ่งอย่างของเอาตัวทิ้งไว้ที่พอนเทล่านะครับ มันก็จะได้เนี่ยครับ10 Odin Blessing นะครับทุกๆ 30 วิ ก็คือโดยรวมเนี่ยเอาให้เต็มก็ใช้เวลา 30 นาทีครับ แต่ว่านี้ต้องหมายเหตุนิดนึงว่าการรับ Odin Blessing ด้วยวิธีนี้เนี่ยมันมีจำกัดช่วงเวลาด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดสมมติเป็นเซิร์ฟไต้หวันนะครับมันจะกำหนดไว้ว่าเนี่ยครับเที่ยงคืนถึง2ทุ่มนะครับก็คือเราต้องรับให้เสร็จภายในช่วงเวลาที่มันกำหนดประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับเราไปดูที่ช่องสุดท้ายกันต่อกลับมาหน้าแรกนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อันนี้มันจะเป็นแนะนำจุดเก็บเลเวลครับ ก็คือมันจะมีโชว์ขึ้นมา ซึ่งถือว่าโชว์ค่อนข้างละเอียดอยู่นะ คือแบบมีเนี่ยครับเลเวลมอน ชื่อมอน เผ่าไหน ขนาดเท่าไหร่ การ์ดอะไรไม่ใช่การ์ดอะไรธาตุอะไร แล้วก็มี drop ของอะไรบ้าง ของเราสนใจชิ้นไหนใช่ไหมครับ แล้วก็กดคลิกขึ้นมาดูรายละเอียดได้ เนี่ยแบบว่าการ์ดทำอะไรได้ เกิด map ไหนนะ แล้วถ้าเกิดสมมติเราสนใจตัวไหนนะครับ เราก็สามารถกดไปได้ คือจริงๆมันมีวิธีดูแบบละเอียดกว่านี้นะครับ ก็คือดูในตัวสมุดผจญภัยของเรา แต่ว่าส่วนตัว JJ ก็ดูจากหน้าที่มันแนะนำเนี่ยแหละครับ ก็คือค่อนข้างครอบคลุมแล้วครับ เนี่ยไล่ดูมีแบบตัวเลือกให้เราแบบเยอะมากเลยครับ ถัดมานะครับ ก็ตะกี้เราทราบเรื่องของ Stamina ที่ใช้ในการบอทกันไปแล้วใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวทีนี้เรามาดูเรื่องของการ setting บอทกันบ้าง ก็สำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ setting บอทเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างโอเคมากเลยครับ เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนทำแป๊บเดียวเนี่ยเสร็จเลยนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับเรามาที่ตรงนี้ก่อนที่เป็นรูปดาบไขว้นะครับ อย่างแรกนะครับมันจะมีเนี่ยครับให้เราเลือกมอนที่เราอยากจะตีนะครับ ก็แน่นอนว่า all monster เนี่ยก็คือตีทุกตัวใช่ไหมครับที่อยู่ในระยะ แล้วถ้าเกิดสมมติเราจะตีเป็นรายตัวนะครับ สมมุติใน map เราเนี่ยมีมอนแบบเยอะๆเลยครับแบบสัก 5 ชนิดเนี้ยมันจะโชว์รูปเรียงมา 5 ตัวเลยนะครับ แล้วเราอยากตีตัวไหนบ้างเนี่ยเราก็ติ๊กถูกไป อันนี้คือแบบติ๊กเลือกแค่แบบตัวเดียวจาก 5 ตัวก็ได้ 2 ตัวจาก 5 ตัวก็ได้ ก็ค่อนข้างสะดวกดีครับ อันนี้จะเป็นเลือกเป้าหมายโจมตีนะ เสร็จแล้ว set bot จะมาตรงนี้เลยครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ เปิดขึ้นมา ก็อย่างแรกนะครับ เราจะเห็นแถบ skill ตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้มันจะดึงมาจากตัว shortcut ของเราครับว่าแบบเรา set skill ไหนไว้ใน shortcut ของเราบ้าง แล้วถ้าเกิดสมมติเราอยากให้ skill ไหนใน shortcut ของเราเนี่ยเป็น auto นะครับ เราก็สามารถเปิดปิดได้ เนี่ยสมมุติอย่างอันนี้ของเจก็คือเปิดไว้2 skill ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดจะปิดก็แบบนี้ ก็คือปิดปิดเปิดเปิดเนี่ยครับค่อนข้างสะดวกดี เสร็จแล้วนะครับเรามาดูที่ setting ด้านล่างกันต่อ ก็อันแรกนะครับ range อันนี้จะเป็นระยะในการโจมตีครับ ก็มีตั้งแต่นี้นะครับ in place อันนี้คือยืนอยู่กับที่ครับ อารมณ์ประมาณแบบ stay alert เงี้ยครับ แล้วก็ nearby นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นระยะใกล้ๆครับรอบๆตัวไม่กว้างมาก current scene อันนี้เจไม่แน่ใจนะครับว่าแบบกว้างขนาดไหน แต่ว่าค่อนข้างกว้างอยู่ครับ น่าจะแบบทั้งจอเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ world map นะครับ อันนี้ก็คือเดินว่อนเลยครับแบบทั่ว map เลย ก็อย่างของเจถ้าเกิดสมมติเป็นตัวตีใกล้นะครับ ก็อาจจะแบบ nearby ก็ได้ครับโอเคอยู่ หรือว่าจะใช้แบบเป็น in place ก็ได้ถ้าเกิดสมมติเราเป็นตัวตีไกลตัวเวทอะไรงี้ เสร็จแล้วนะครับ ถัดมามันจะมีเรื่องของฟังก์ชันในการเดินกลับที่เดิมด้วยครับ ก็ถ้าเกิดสมมติใครกลัวตัวละครเราเนี่ยแบบหลุดไปไกลๆใช่ไหมครับ ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ มันจะมีให้แบบเนี่ยครับ ตั้งเวลาไว้ อย่างของเจตั้งไว้ 20 วินะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดใช้นะ ถ้าเกิดสมมติเปิดใช้ก็คือเนี่ยครับ เปิดด้านขวา ก็คือมันบอกว่าถ้าเกิดสมมติ 20 วินะ เราตัวละครเราเนี่ยมันจะเดินกลับมาที่เดิมครับ ให้แบบไม่หลงจุดไปเยอะอะไรเงี้ย auto counter นะครับ ก็คือถ้าเกิดสมมติมีมอนที่แบบว่าอาจจะไม่ได้เป็นตัวที่เราเซตไว้ให้ตี มันมาตีเราเนี่ย เราจะตีสวนไหม เปิดปิดได้เหมือนกัน Protect Party Member นะครับ ก็คือปกป้องเพื่อนในตี้นะ คือถ้าเกิดสมมติเพื่อนในตี้โดนสักตัวหนึ่งตีเข้ามาเงี้ย เราไปตีตัวนั้นก่อน แล้วก็ Auto Normal Attack อันนี้เจไม่แน่ใจเหมือนกันครับ น่าจะเป็นคล้ายๆกับเซตไว้ว่าถ้าเกิดสมมติ skill เราที่แบบเราเซต auto bot ไว้เนี่ย มันติด cooldown หมดเลยเนี่ย จะตีธรรมดาไหม ก็อย่างของเจเป็นแบบสายกายภาพใช่ไหมครับ ก็เปิดไปด้วยก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายเวทเงี้ยเราก็อาจจะแบบปิดไว้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเวทติด cooldown ก็ไม่เป็นไรก็รอไปไม่เอาคาถาไปเคาะอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของ casting priority ครับ คือลำดับการร่ายเวท อันนี้จะตั้งเป็น default ไปครับ เป็นที่ระบบตั้งไว้ เพราะว่าดูแล้วค่อนข้างโอเคเหมือนกัน คือ default ของระบบนะครับ มันจะร่ายแบบนี้ครับ ใช้พวก skill heal ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ buff ทีม เสร็จแล้วก็ buff เดียว เสร็จแล้วก็ skill โจมตีเวทหมู่ เอ้ยไม่ใช่พูดผิดหมายถึงว่า skill โจมตีหมู่ครับ ไม่ได้เป็นเวทอย่างเดียวก็คือกายภาพด้วย เป็น skill damage หมู่ แล้วก็ skill damage เป้าเดียว ก็ดูแล้วค่อนข้างโอเคครับ เจเลยใช้แบบ default ไป แต่ว่าถ้าเกิดสมมติใครแบบมีลำดับ skill ที่แบบเฉพาะทางอยากจะใช้ของตัวเองเนี่ย ก็ติ๊กอันขวาได้ครับ มันสามารถแบบ setting ลำดับ skill ได้ตามใจชอบเรา เสร็จแล้วนะครับ เราไปดูหน้าขวากันต่อ อันนี้จะเป็นหน้าคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ custom skill นะครับ ระบบนี้ว่าง่ายๆคล้ายๆกับเป็นปุ่มรวม buff หรือว่าปุ่มรวม skill เนี้ยครับ ก็อย่างของเจนะครับ เจเซตไว้เป็นปุ่มรวม buff ครับ ก็คือปุ่มเดียวเนี่ยสามารถออกได้3 buff เลยนะครับ ก็คือเหมือนแบบประหยัดช่องมากขึ้น หรือว่าเราจะตั้งเป็นแบบพวก skill damage combo ก็ได้นะครับ skill โจมตี 1 2 3 อะไรเงี้ย อย่างของเจเซต3ตัวนี้ไว้เป็นแบบว่าผสมด้วยนะ เป็นแบบ Magnum Break แล้วต่อด้วย skill buff 2ตัวใช่ไหม ก็คือมาใส่เป็นช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นเนี่ย มันจะเป็นแบบว่า 3 จุดอย่างเงี้ย สมมติเจกด skill แรกใช่ไหม มันก็จะเนี่ยสลับเป็นอีก skill หนึ่งแล้วกดปุ่มเดียวได้3 skill เลยอะไรเงี้ยแบบค่อยๆกด แล้วแบบ skill 1 2 3เนี่ยมันติด cooldown เท่าไหร่มันจะมีโชว์บอกตรงเนี้ยครับ ถ้าเกิดสมมติไอ้ตรงวงกลมเนี่ยมันขึ้นมาเต็มแล้วนะ ก็คือนี้ cooldown skill แรกเสร็จแล้วอะไรเงี้ย ประมาณนี้ครับ ก็จริงๆว่าง่ายๆคือทำให้แบบว่าเราประหยัดช่องมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็ใช้ค่อนข้างสะดวกดีครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้นิดนึง ก็คือสมมุติเราจะ setting ไอตัวปุ่ม skill ตะกี้นะครับที่แบบรวม skill ใช่ไหมมันจะไม่ได้ไปอยู่ในหน้าปกติแบบเราแล้วนะ มันจะไปอยู่บนสุดเนี่ยครับ เนี่ย skill รวมมันจะมาโผล่ด้านบนสุดนะครับ เผื่อแบบตอนแรกใครหาไม่เจออะไรเงี้ย ตอนแรกเจก็แอบงงๆเหมือนกัน สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ life skill เนาะ ก็ตอนแรกนะครับ เราอยู่ที่หน้าปกติเหมือนเดิมใช่ไหมครับ เราคลิกซ้ายบนขึ้นมา ตัว Stamina ของ Life Skill นะครับจะเป็นตัวนี้เลยครับที่เป็นหลอดล่างสุดนะสีชมพูชมพูก็จะนี่นะครับเต็ม 4,000 นะก็ถือว่าค่อนข้างเต็มง่ายกว่าตัว Odin Blessing ใช่ไหมก็คือต้องคอยมาใช้เรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเกิดสมมุติเราอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็กดตรงนี้ขึ้นมาก็ได้มันก็จะมีบอกว่าใช้ทำอะไรได้บ้างแต่ว่าเดี๋ยวเจไปพาไปดูอีกหน้าหนึ่งดีกว่าครับเข้าใจง่ายกว่า ก็จะเป็นหน้านี้นะครับเราเปิดตรงนี้ขึ้นมานะแล้วก็เป็นเนี่ยครับ Life ก็คือมันจะบอกว่าใช้ทำอะไรได้บ้างครับเช่นเนี่ยครับตกปลาขุดเหมืองหรือว่าหลอมของทำอาหารอะไรพวกนี้นะซึ่งแต่ละอันเนี่ยต้องบอกว่าใช้ stamina ไม่เท่ากันด้วยนะครับถ้าเกิดเจจำไม่ผิดเนี่ยจะมีเช่นแบบว่าเนี่ยตกปลาใช้ทีละ10ขุดแร่ใช้ทีละ2อะไรเงี้ยครับก็ต่างกันไปเราก็กดคลิกขึ้นมาดูรายละเอียดตัวที่เราสนใจก็ได้ครับอย่างสมมุติตอนที่เจโชว์ต้นคลิปนะครับอันนี้นะก็จะเป็นพวกหลอมแร่ใช่ไหมที่ใช้ในการตีบวกก็คือคลิกขึ้นมาเนี่ยแหละครับแล้วก็สมมติจะหลอมมาไหนก็คลิกขึ้นมามันจะมีบอกเลยครับว่าเนี่ยแบบใช้อะไรเท่าไหร่บ้างอะไรเงี้ยค่อนข้างสะดวกครับแล้วถ้าเกิดสมมติเราขาดตัวไหนใช่ไหมเราก็คลิกขึ้นมามันจะมีเนี่ยครับบอกว่าได้จากไหนบ้างขุดแร่ 2F นะอะไรเงี้ยแล้วก็ไปซื้อเอาก็ได้จากตลาดกลางประมาณนี้ครับหรือว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างตัวหนึ่งแล้วกันไปดูตกปลาบ้าง ก็ค่อนข้างสะดวกเหมือนกันมีบอกหมดเลยว่าแบบตกปลามีตัวไหนบ้างแล้วก็สมมติเราสนใจตัวไหนเราคลิกขึ้นมามันจะมีบอกว่าจริงๆอันนี้เจเข้าใจว่า Data มันแปลผิดด้วยมั้งตรงนี้มันน่าจะมีบอกว่าแบบคล้ายๆกับต้องเลเวลตกปลาเท่าไหร่ถึงจะได้มั้งครับถึงจะแบบตกตัวนี้ได้แล้วมันก็จะมีบอกว่าเอ้ยตรงนี้เกิดตรงไหนนะไอ้ตัวปลาตัวนี้ต้องไปตกที่ไหนถ้าเกิดสมมุติเราคลิกปุ่มนี้ไปใช่ป่ะมันก็จะแบบพาเดินไปเลยครับแล้วก็มีบอกถึงขั้นว่าไอ้ปลาตัวนี้เนี่ยใช้ทำอะไรมันจะบอกเนี่ยใช้ทำอิลูเนียมแบบ blessing นะเราก็กดขึ้นมาดูอ๋อก็จะแบบเป็นตัวนี้อะไรเงี้ยหรือแบบเช่นสนใจตัวไหนคลิกขึ้นมาใช้ทำตัวนี้นะประมาณนี้ครับแล้วก็มันจะมีเรื่องของถ้าอย่างตกปลาเนี่ยมันจะมีเรื่องของเบ็ดด้วยเนี่ยมันจะบอกว่าในการตกถ้าเกิดสมมติอยากได้ตัวนี้เป็นพิเศษเนี่ยจะใช้เบ็ดตัวไหนดีอะไรเงี้ยซึ่งถ้าอย่างของตกปลาค่อนข้างเชียร์ให้ใช้เบ็ดตรงนะครับเราจะได้แบบได้ของที่เราต้องการไงไม่งั้นแบบถ้าเกิดสมมติเราใช้เบ็ดเขาเรียกเลยนะไอตัวไม่ใช่เบ็ดดิต้องบอกว่าไอตัวเหยื่อถ้าเกิดใช้เหยื่อแบบว่าทั่วๆไปเงี้ยมันจะได้ของแบบกระจายมากแล้วเราแบบถ้าเกิดสมมติเราขาดแค่ปลาชนิดเดียวเนี่ยกว่าจะได้ครบมันอาจจะแบบว่าเสีย stamina ไปเยอะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงถ้าเกิดใครอยากให้ทำคลิปเรื่องไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่พูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.